สวัสดีครับเล็กนะครับที่ปรึกษาการขายรถใช้แล้วซัมมิทฮอนด้ายูทคาร์สาขาพัฒนาการนะครับครับวันนี้พามาชมเจ้า Accord นะครับ 1.5 Turbo นะครับ EL นะครับรถปี 2019 นะครับสภาพใหม่เลยนะครับเป็นโฉมปัจจุบันเลยนะครับตัวนี้นะครับลูกค้าใช้มาแค่ 24,000 กิโลนะครับลูกค้าราคาต่างจากป้ายแดง 200,000 กว่าบาทนะครับลูกค้าเราตั้งราคาไว้อยู่ที่ 1,190,000 บาทนะครับลูกค้าประวัติเครดิตดีนะครับสามารถจัดเต็มได้เลยไม่ต้องดาวนะครับลูกค้าใช้เงินเบ็ดเสร็จประมาณ 30,000 บาทนะครับออกรถเจ้าตัว Honda Accord คันนี้ได้เลยนะครับลูกค้าเราฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ให้ด้วยครับตัวนี้ดอกเบี้ยเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ 2.59% เองนะครับ4 ปีนะครับลูกค้าหรือลูกค้าสามารถเลือกผ่อนสูงสุดได้ถึง 84 งวดเลยนะครับลูกค้าผ่อนสบายๆนะครับลูกค้าครับเดี๋ยวเล็กพาดูรถรอบๆคันนะครับว่าตัว Honda Accord คันนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ เดี๋ยวเล็กพาดูรอบๆคันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวโฉมปัจจุบันเลยนะครับ Gen 11 นะครับ ตัวนี้มาพร้อม Ultimate Care นะครับ5 ปีหรือ 140,000 กิโลนะครับลูกค้าครับ มีการรับประกันศูนย์ต่อเนื่องให้นะครับสวยมากครับรถเดิมๆเลยเป็นรถมือเดียวนะครับ คันนี้เป็นรถลูกค้ามาเทิร์นคันใหม่นะครับ เดี๋ยวดูปียางหน่อยนะครับยางปี 2019 นะครับยางมาพร้อมรถเลยนะครับ ใช้ได้อีกประมาณ 2-3 ปีได้นะครับลูกค้า มาพร้อมเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าแล้วนะครับลูกค้าเป็นเบาะหนังนะครับ น้ำมันนะครับรองรับ 9195 E20 E85 แล้วนะครับลูกค้า สวยมากครับคันนี้ สภาพเหมือนป้ายแดงเลยนะครับ ครับเดี๋ยวพามาชมห้องสัมภาระท้ายนะครับ ภายในกว้างมากเลยนะครับใส่ของได้เยอะนะครับตัวนี้มาพร้อมถาดท้ายแล้วนะครับ ครับเดี๋ยวเล็กพามาชมภายในหน่อยนะครับ เบาะแถว2นะครับ เบาะสวยสวยมากครับไม่มีรอยขาดนะครับ เดิมๆเลยนะครับ ภายในสะอาดมากเลยครับ มาพร้อมเมมเบาะ2จุดนะครับ2ตำแหน่งครับ ออปชั่นถือว่าครบเลยนะครับลูกค้า ลูกค้าท่านใดกำลังมองหาอยู่นะครับแนะนำเข้ามาชมรถก่อนได้เลยนะครับ ครับมาดูข้างในหน่อยนะครับ ตัวนี้ออปชั่นครบเลยนะครับลูกค้า มาพร้อม Paddle Shift แล้วนะครับ Cruise Control นะครับเลขไมล์นะครับอยู่ 24,958 กิโลนะครับ ถือว่าไมล์น้อยมากครับรถปี 2019 นะครับ หน้าจอรองรับ Apple CarPlay แล้วนะครับลูกค้าคันนี้นะครับ สวยมากครับระบบแอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับมาพร้อมระบบเบรกมือไฟฟ้านะครับระบบเบรกโฮนะครับ สภาพใหม่มากครับลูกค้าท่านใดกำลังมองหาอยู่นะครับแนะนำมาชมรถก่อนได้เลยนะครับ
ให้ดีที่สุดครอบคลุมและไม่เกิดความเสียหายกับลูก
ครับเล็กพาชมรถรอบๆคันแล้วนะครับสภาพโดยรวมใหม่มากนะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสอบถามรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์เข้ามาก่อนได้เลยนะครับเบอร์โทรเล็กนะครับจะเป็นเบอร์ 091-735-2368 นะครับสอบถามรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ก่อนได้เลยนะครับหรือลูกค้าท่านใดต้องการเทิร์นรถนะครับ แลกเปลี่ยนรถเงี้ยครับส่งข้อมูลรถคันเก่าของท่านนะครับเข้ามาทางไลน์เล็กได้เลยนะครับเดี๋ยวประเมินราคาคร่าวๆเบื้องต้นให้ก่อนนะครับ โชว์รูมเราอยู่ตรงปากซอยพัฒนาการ 30 นะครับเปิดทำการทุกวันนะครับจันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะครับลูกค้าท่านใด ไม่มั่นใจเรื่องเอกสารการจัดไฟแนนซ์นะครับเล็กแนะนำเตรียมเอกสาร ของลูกค้ามาก่อนได้เลยนะครับของเรามีไฟแนนซ์คอย standby ทุกวันนะครับเซ็นก่อนนะครับเซ็นก่อนประมาณ15 นาทีรู้ผลเบื้องต้นได้เลยนะครับลูกค้า ยังไงฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพจเราด้วยนะครับเล็กขอรีวิวแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ